โอเคนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาพ่นสีโครงรถกันเลยนะผมกับ Exciter หกเก้าศูนย์ อาร์ นะครับผมก็จากอ่าประมาณก่อนที่ผมจะไปต่างจังหวัดที่ผมบอกไปในคลิปนะครับผมได้ อ่าให้ตาเล็กนะครับผมเชื่อมเก็บหมดแล้วทุกอย่างแล้วก็ใส่เครื่องให้ดูแล้วนะครับเพื่อนเพื่อนๆก็เห็นว่าเครื่องมันไม่บิดนะครับก็คือเหล็กพวกนี้เวลามันเชื่อมแล้วนะมันจะเกิดการบิดตัวงอตัวอะไรพวกนี้เกิดจากความร้อนนะเนาะนะผมก็ตอนนี้อ่าตาเล็กเอาชุดไฟนะผมออกหมดแล้วนะครับทุกอย่างนะครับโอ้โหฝนมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะรื้อนะครับเดี๋ยวเราจะขัดโครงก่อนนะพอขัดโครงแล้วเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดอะไรกันเราก็ตากให้ร้อนตากแดดร้อนนะแต่เดี๋ยวถ้าแดดมันไม่มีจริงๆนะครับก็ค่อยตาเล็กมีมีแก๊สอยู่อาจจะพ่นแก๊สนะครับให้มันร้อน นะครับแล้วก็เราค่อยมาพ่นสีกันนะอันดับแรกคือผมซื้อดาดทรายมาแล้วแล้วก็เรื่องสีนะผมซื้อมาสองแบรนด์นะครับสีรองพื้นกับสีจริงนะครับแบรนด์เดียวกันนะครับก็ราคาถามว่าสูงไหมก็ป๋องหนึ่งเกือบเกือบร้อยบาทนะครับซื้อในแอปส้มนะครับแล้วก็ซื้อเองนะครับไม่มีเขาเจ้าเขาไม่ได้จ่ายเจ้าของแบรนด์ไม่ได้จ่ายนะครับไม่มีสปอนเซอร์นะครับส่วนเลกเกอร์เนี่ยผมใช้ของดีหน่อยนะครับป๋องประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะครับเป็น สอง เค นะครับก็คือสมมุติว่าผมพ่นวันนี้ใช่ไหมพอผมพ่นเสร็จปุ๊บเดือนหน้าผมมาพ่นอีก ก็พ่นได้เลยนะครับก็คือมันมันจะไม่เกิดการแข็งตัวนะครับเราไม่ต้องกดผสมเองก็คือเขาผสมมาให้แล้วนะครับจากโรงงานมันเป็นเลกเกอร์ของยุโรปนะครับของประเทศ ประเทศประเทศกรีกนะประเทศกรีกถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าพูดขนาดนี้แล้วผมว่าเพื่อนๆก็รู้แล้วแหละว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะผมแล้วซึ่งในประเทศไทยตอนนี้มันก็ เริ่มหายากแล้วนะครับผมในแอปส้ม หาไม่ได้แล้วแอปม่วงหาไม่ได้แล้วนะผมไปซื้อมาจากร้านพี่เขาโดยตรงเลยนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาพ่นกันเลยนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับที่ตาเล็กทำเชื่อมโครงเสร็จหมดแล้วนะครับทุกอย่างก็แนะนำน้ำมันเครื่องนะครับที่ผมเลือกใช้กับรถแว้นของช่อง Bell Ksr ทุกคันนะครับผม Enduro นะครับผม โฟร์ ที Racing นะครับ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับผมขวดละหนึ่งร้อยปลายๆเท่านั้นจะใช้กับรถใช้งานหรือรถแข่งรถวิ่งแก๊ปวิ่ง Messenger นะครับได้หมดเลยนะครับสามารถสั่งได้ที่ Facebook Bell Ksr นะครับผมทักมาได้ตลอดเวลาใช้แล้วดีนะครับรับประกันแน่นอนใส่แล้วคลัตช์ไม่ลื่นนะครับพร้อมกลิ่นที่หอม นี่สวัสดีครับช่างสวัสดีครับนี่เออลืมลืมบอกนะเมื่อกี้ตาเล็กใส่ระบบ เอ บี เอส นะผมเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นี่นี่ก็คือตาเล็กจะใส่ตรงนี้นะครับ นะ
พื้นที่มันว่าง
อ่าพื้นที่มันว่างนะครับผมระบบ เอ บี เอส นะครับเราจะใส่ระบบเดิมเอามันเอาไว้นะครับแต่ว่า น่าจะไม่ใช้งานนะครับก็คือเราจะเสียบปลั๊กเอาไว้ นะก็ตอนนี้ โครงนะครับเสร็จหมดแล้วนับน่าจะประมาณนี้
ตอนนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวยอมไปขายนะครับโลละสิบบาท
จะไปขาย โครงนี่ผมขายหมื่นหนึ่งอะเอา
เดี๋ยวผมรับซื้อโลสิบบาทแล้ว
ไม่เอาไม่ขาย <laughs> ไม่ขาย อ่ะนะนี่คือโครงที่ตาเล็กทำหมดแล้วนะทุกอย่างก็เดี๋ยวผมจะใช้กระดาษทรายนะครับขัดตรงนี้ให้หมดขัดขัดแล้วก็ตรงนี้มันไม่ต้องทำอะไรนะตรงนี้ นะตรงนี้ก็พ่นหนาไม่ได้นะครับเดี๋ยวเออบางคนถามด้วยหลายคลิปแล้วพี่เลขโครงมันอยู่ที่คอแล้วพี่จะทำยังไงเลขโครงมันไม่อยู่ที่คอครับน้องอยู่ตรงนี้ เลขมันตรงนี้
ใหม่ๆรุ่นใหม่ๆมันจะไว้ข้างหลังแล้ว
อ่าปาวานอะไรพวกนี้อยู่ตรงนี้หมดแล้วนะแต่เป็นพวกเวฟร้อยยี่สิบห้าเก่าอยู่ที่คอหมดเลยนะ อ่า เห็นไหมนะคือบางคนเลยถามว่า ทำโครงขนาดนี้คือเขาจะลอกเลขโครงไม่ได้ใช่ไหมตาเล็ก
ใช่ใช่
<laughs> ลอกไงล่ะอยู่ตรงนี้
ใช่ใหม่ๆรุ่นใหม่มันทำอยู่ข้างหลังหมดแล้ว
นี่ เออใช่ครับมันง่ายเนี่ย
ยกเว้น M M ที่ว่ายังอยู่ที่คออยู่ฝั่งนี้เลย
เอาเอ็มยังอยู่ เอาอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้เอ็มเล็กยังอยู่
นี่
นี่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 
นี่ต้องเว้นไว้เห็นไหม
อ่าเห็นไหม
เราต้องทำเผื่อเอาไว้
ใช่ใช่ใช่ยิ่ง
เผื่อเราลักไก่
ไปลักไก่ แต่ดีมร้อยนะมันยังอยู่ตรงนั้นอยู่ที่เดิมนับอยู่ที่ฝั่งกระเป๋าซ้าย
เรียบร้อยทำยากใช่
นั่นทำยากนะครับอ่ะโอเคนะเดี๋ยวก็มาขัดกันเลยครับผม มาครับตอนนี้ก็สภาพไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมจะพ่นรองพื้นไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมพ่นรองพื้นไว้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เลยนะภายในคลิปนี้แหละนะเพราะเดี๋ยวอ่าผมว่าให้มันแดดมันร้อนๆกว่านี้ดีกว่านะผมอยากทำแล้วอยากให้มันให้มันดีสักนิดนึง นะครับก็ตอนนี้ก็ อ่า นับเขย่าสีไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับสีอะไรก็ได้นะครับใช้ไปเถอะอันนี้เป็นสีปรับพื้นนะครับก็เขย่านับเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะ นับพ่นกันเลยนะครับก็ ผมอ่าเอาไอ้ตัวเนี้ยไอ้ไอ้เด็กไอ้เนี้ยนะครับกระเทาะ เทาะไอ้พวกรอยเศษเชื่อมขี้เชื่อมนะครับออกหมดแล้วนะครับเราก็จริงๆนี่พ่นได้เลยนะเดี๋ยวก็เดี๋ยวพ่นเลยนะครับก็เอาเทปก่อน อ่านะประมาณนี้ก็ เมื่อกี้ลืมนะครับลืมเอาลูกลูกยางออกนะครับไอ้ลูกยางยึดชุดสีเนี่ยมันต้องเอาต้องเอาออกด้วยนะเพราะเดี๋ยวพอพ่นไปแล้วมันสีมันจะไม่กิน มันจะไม่กินข้างในนะก็เลยต้องเอาลูกยางเนี่ยตัวตัวเนี้ย เนี่ย ออกก่อน นะครับก็อ่ะเทสเลยนะเดี๋ยวผมจะพ่นไอ้ตรง หูเครื่องตัวล่างก่อน นี่ นะครับคร่าวๆไปก่อนนะเพราะว่า บางๆไปก่อนไอ้สไตล์นี่เดี๋ยวค่อยลงตอนลงสีจริงเดี๋ยวค่อย ทับไปเลยนะครับ อ่าก็คร่าวๆไปครับ ผมไม่ได้เป็นคนพ่นสีเก่งนะครับแต่ก็ได้อยู่ก็พอพ่นได้ครับ นี่ในร่องอะไรนี่เราต้องเก็บให้หมดนะครับ อ่าประมาณนี้ นะครับก็เดี๋ยว นะผมขอตัวพ่นเก็บมันต้องเก็บในร่องข้างในให้หมดนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวพอถ้าพ่นไปพูดไปมันจะ มันจะไม่มีไม่มีสมาธินะเพราะตอนนี้ผมไม่ได้มองกล้องนะตอนนี้ผมไม่ได้มองกล้องผมมองมองที่สีอย่างเดียวเลยนะครับตอนนี้ อ่าไปขอตัวเวลาพ่นนะครับผม ดูครับตอนแรกผมพ่นเองได้นิดนึงแต่เรียกว่ามาผมพ่นเองหวาวะ
คนไม่ใหญ่ถูวะ
<laughs> ก็แล้วเพิ่งเริ่มพ่นนี่จะรีบไปไหนนี่ แล้วก็ปรับพื้นนะประมาณนี้ก่อนก็เดี๋ยวมันต้องมันจะมีในร่องด้วยนะครับ
พื้นอะไรอ่ะนี่สี
สีปรับพื้นสีปรับพื้นอ่าเดี๋ยวด้านหลังก็ค่อยเก็บหน่อยหน่อยหน่อยนะครับไม่มีปัญหาอะไรตรงนี้
ด้านหลังเก็บน้อยๆ
มันมันมัน
ไอ้เลยนี่ได้ที่นี่
เออ เออ
จัดตุ้มเนี่ย
จะตุ้มวะ อ่านะครับก็เนี่ยอยู่ประมาณนี้ดูผมต้องเอากล้องมาใกล้สีสเปรย์ขนาดนี้ เรียกผมว่าช่างเล็ก ช่างเล็กช่างสีอ่านะครับพอพ่นเสร็จแดดมาพอดีนะครับก็น่าจะคร่าวๆประมาณนี้นะครับเพราะว่า อ่าด้านหลังนะครับมันไม่ต้องทำอะไรนะผมว่าเพราะว่ามันยังสดยังใหม่อยู่เพราะว่าเดี๋ยวผมก็พ่นสีดำนะครับทับไปเลยนะมันจะได้สีมันจะได้เสมอหมดนะครับก็ไอ้ที่พ่นเทาไอ้รองพื้นตรงนี้ก่อนคือตรงนี้มันเป็นสนิมกับมันเป็นสีเหล็กเดิมมันอะเนาะนะแล้วก็พ่นกันแบบปรับปรับพื้นไปก่อนนะครับมันก็อาจจะช่วยกันสนิมได้บ้างนะครับสักส่วนหนึ่งนะครับก็คร่าวๆนะโหเครื่องก็แบบนี้เลย นะครับ เลขโค้งอยู่ตรงนี้ นะครับก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับเพราะว่า วันนี้ลองพื้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลงสีจริงสีดำเลยก็เจอกันพรุ่งนี้แล้วกัน โอเคนะผมสวัสดีวันที่สองกันด้วยนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาพ่นสีจริงกันเลยนะครับตอนนี้ก็กำลังตากแดดเจ้า Exciter หกเก้าศูนย์ อาร์ ของเรากันอยู่นะครับเป็นไง
แต่แสดงว่าเมื่อวานพ่นสีปลอมไง
อะ
เมื่อวานพ่นสีปลอมใช่ไหม
พ่นพ่นสี พ่นพ่นรองพื้นไม่ใช่สีปลอม พ่นมอนคือพ่นรองพื้นนะวันนี้จะมาพ่นสีจริงแต่ที่บอกว่ามอนผมพ่นสีปลอมสีรองพื้นเออน้องพูดได้ถูกนะนี่เราพ่นไว้แล้วนะผมเรียบร้อยเดี๋ยวจะ พ่นสีดำเลยนะครับแล้วก็พอพ่นสีดำปุ๊บก็เดี๋ยวแลกเกอร์นะครับเดี๋ยวนี้ต้องถอดน็อตสองตัวนี้ก่อนนะเพราะว่า แต่เล็กไอ้เลขโค้งนี่เราพ่นสีทับไปได้ไม่ไม่เป็นไรเนาะ
ได้
แต่ว่าถ้า powder coat ไม่ได้เนาะ powder coat มันจะ มันจะปิดไปเลยนะครับก็เนี่ยเดี๋ยวถอดน็อต นะครับสองตัวนะครับก็ไม่เป็นการเสียเวลาผมไปเลยผมอย่ารอช้า สีที่ผมใช้นะเป็นสีดำนะครับเดี๋ยวเรามา test สีดู อ่าประมาณนี้นะครับก็ ละเลงกันเลยครับผม ปั๊บ ปั๊บปั๊บ เอามันย้อนแสงย้อนแสงไปดูฝั่งนี้ดีกว่า มามาแล้วมาแล้ว ก็ ไม่ต้องเคลือบให้หมดก่อนนะเอาแบบว่าให้มันพอแบบ เป็นพิธีก่อนเออผมก็พูดอย่างเงี้ยทุกคลิปเวลาผมพ่นรถสีตัวเองอ่ะสุดท้ายก็มือหนักตั้งแต่ <laughs> ตั้งแต่รอบแรกอะนะครับประมาณนี้ อะไรครับจ้าง ผมพ่นยันโชคหน้าผมบอก นะครับเราก็ลงคร่าวๆนะผมแบบนี้ก็เดี๋ยว มาดูกันแล้วกันนะครับ
นี่นะครับการพ่นสีวิธีปิดนะครับ
ผิดยังไงครับต้องพ่นในซอกก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่ครับแต่ผมอยากพ่นข้างนอกก่อนอ่ะ นี่
วันนี้เราจะมารีวิวการพ่นสีด้วยเบลกันนะครับ
อารมณ์ดีนะวันนี้นะ ผมหมดสีนะครับผมไปหนึ่งกระป๋องนะครับแล้วก็ป๋องที่สองนะครับใช้ไปนิดหน่อยนะเพราะเดี๋ยวผมต้องเหลือไว้ให้ตาเล็กพ่นพ่นพวกพักเท้านะผมพวกโครงหูนี้ด้วยนะครับก็เลยผมเลยว่าอันนี้ผมพ่นในส่วนของที่ผมต้องทำก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวที่เหลือตาเล็กจะจัดการเพราะตอนนี้ตาเล็กเขากำลังทำรถ เจ เอ็กซ์ เครื่อง ซี บี อาร์ กับ ดีม ร้อยเครื่อง ซี บี อาร์ อยู่นะครับ ก็เลยเป็นว่าตาเล็กไม่ต้องทำนะครับวันนี้ผมเป็นคนจัดการเองนะครับแล้วก็เรื่องสีอะไรเนี่ยผมซื้อเองหมดนะครับตาเล็กไม่ต้องออกตังค์เพิ่มนะครับก็ดีไปในส่วนตรงนั้นนะ นะผมก็คร่าวๆนะผมประมาณนี้มันยังไม่ค่อยเวลมากนะแต่ตอนนี้ลมลมแรงจัดเลย นะก็ผมเก็บน่าจะคิดว่าน่าจะได้หมดแล้วนะครับอาจจะมีข้างในข้างในหน่อยๆนะครับเดี๋ยว อ่าสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราลงแลกเกอร์เลยครับเดี๋ยวขอให้ตั้งให้มันเย็นสักพักนะเพราะว่าแต่สีย่อนี้มันก็ มันแห้งเร็วอยู่นะครับเอาจริงมันก็น่าจะแห้งอะไรผมว่านะ เออมันก็แห้งแล้วเลยนะแต่ว่า ไว้สักแป๊บดีกว่านะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันตอนพ่นแลกเกอร์เลยแล้วกันครับผมแลกเกอร์ที่ผมใช้นะครับก็เป็นแลกเกอร์คนละยี่ห้อกับสีที่พ่นโครงนะครับผม โอ้ออกเป็นละอองเลยอ่ะมา test กันดูครับ เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนปั๊บ โอ้โห ฉ่ำเลยครับ อืม กลิ่นดีด้วย อ่ะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ดีกว่าน่าจะชัดกว่านะครับปั๊บเอ๊บ อ่ะให้ดูความแตกต่างครับอันนี้คือพ่นแล้ว ข้างล่างยังไม่พ่นนะครับเออดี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  โอ้โห แวววับของแท้ครับแต่ผมมีอยู่แค่กระป๋องเดียวไงคราวนี้ผมเลยก็ต้อง เบามือให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะไม่งั้นมันจะไม่พอนะครับ ใช่ไหมครับช่าง เพราะว่ามันแพงมาก นี่ถ้าผมซื้อเลกเกอร์สองกระป๋องนะผมบอกเลยว่า <laughs> โครงส่ง powder coat ดีกว่าครับ แค่สีทั้งหมดสี่กระป๋องนะแล้วรวมไอ้เนี่ยผมล่อไปประมาณ ประมาณเจ็ดแปดร้อยนะครับน่าจะประมาณเจ็ดแปดร้อยได้รวมค่าส่งด้วยนะ ใช่ไหมนี่เลขโครงผมพ่นแล้ว นะครับเอาเหมือนเดิมครับสโลแกนเดิมบางๆ โอเคนะครับผมก็ถือว่าเรียบร้อยนะผมผมว่า ได้แล้วนะครับตรงนี้ผมจะเน้นตรงนี้ไปเป็นหลักเพราะแลกเกอร์ผมมีแค่ป๋องเดียวนะครับจริงๆแลกเกอร์ยังเหลืออีกประมาณอ่านิดนึงเดี๋ยวผมเผื่อไว้นะครับก็ด้านหลังนี้ผมจะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะครับเพราะว่า อ่าเอาไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ด้านหลังนะครับในตรงกลางในเนี้ยก็คือมันมันไม่เห็นนะผมจะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่เพราะตรงจริงๆของตรงเนี้ย มันดีอยู่แล้วนะแต่ว่าผมไปพ่นสีมันทับนะเลกเกอร์ก็ส่วนหนึ่งนะเมื่อกี้เลขโค้งนะครับเมื่อกี้พอพ่นไปปุ๊บโอ้โหเลกเกอร์ปิดเลยนะครับแต่พอแห้งเออเลขเลขโค้งก็กลับมาก็โอเคนะครับก็ฝากนะครับบางคน พ่นนะครับอย่าไปย้ำตรงที่เลขโค้งเยอะๆหรือว่ารถที่เลขโค้งอยู่ที่คอนะครับอย่าไปพ่นเยอะนะถ้า powder coat นี่คือไม่ต้องพูดนะครับคือมันจะ ไปหมดเลยนะครับมันจะมันจะ มันจะปิดเลขไปเลยนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีเวลามีปัญหาเวลาไปต่อทะเบียนนะครับก็เงาไหมไม่รู้แต่ผมพอใจแล้วนะครับถือว่าได้ นะครับ ได้ได้แหละนะครับก็ที่เหลือก็ตั้งให้แห้งแล้วกันแต่พอตั้งแห้งก็ก็ หาสักพักหรือวันสองวันหรือว่าถ้าเซียนก็เอาขึ้นได้เลยนะครับก็ ยกเครื่องขึ้นใส่สวิงอาร์มก็ใส่เครื่องได้เลยนะครับแล้วก็รอให้มันรอสักวันสองวันเนี้ยก็ค่อยเอาชุดไฟมาวางนะเพราะเดี๋ยวถ้าเอาชุดไฟมาวางสีไปสีมาเนี่ยสีหลุดแน่นะครับก็ถือว่ามันก็แห้งแล้วนะครับเพราะว่ามันอ่อนอย่างอย่างตรงนี้เป็นรอยนิ้วอยู่ ใช้เวลาสักพักนะเดี๋ยวตรงนี้ที่ผมพ่นทิ้งเอาไว้นะเดี๋ยวก็ค่อยไปลบเอา นะเพราะเราจริงๆอ่ะถ้าให้ดีสุดๆนะเราต้องถอดแผงคอ นะครับมาพ่นมันจะจบสุดแต่ว่าเดี๋ยวตาเล็กบอกว่า ต้องรื้อแผงคอมาอัดจาระบีใหม่เพราะว่าตาเล็กบอกว่าตอนที่มันเชื่อมอ่ะคือจาระบีมันไหลเว้ยมันไหลมาย้อยย้อยเนี่ยเนี่ยใต้แผงคอเนี่ย นะครับเต็มเลย นะครับก็ตาเล็กบอกว่าแผงคอรถนี้มันหลวมมาตั้งแต่แรกนะครับพี่เบลไม่รู้หรอเออผมไม่รู้จริงๆนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้เช็คนะเราซื้อมาขับแค่ได้เดือนหนึ่งอ่ะ นะครับแต่ก็ดีแล้วถ้าขับนานกว่านี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับเรื่องแผงคอ นะครับก็ที่ผมว่าแล้วทำไมรถเวลาวิ่งเร็วๆแล้วมันมีอาการแบบร่อนนะครับก็เป็นที่แผงคอนี่แหละนะครับพวกโช้คละช่วงล่างโช้คอะไรพวกนี้ด้วย นะครับก็จบนะครับสำหรับการ พ่นสีโครงนะครับก็สองวันนะครับ วันแรกรองพื้นนะวันที่สองคือสีจริงกับแลกเกอร์นะครับก็งบประมาณการ พ่นสีที่ผมซื้อมาทั้งหมดสี่ รองพื้นสองสีจริงสองแลกเกอร์หนึ่งนะครับอยู่ที่ประมาณ ประมาณแปดร้อยบาทนะครับคร่าวๆนะเอาตีไปว่ารวมอ่าขัดขัดอะไรด้วยเนี่ยพวกกระดาษทรายเลยตีว่าไม่เกิน หนึ่งพัน นะครับไม่รวมค่าแรงนะเฉพาะค่าของอย่างเดียว นะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขึ้นเครื่องนะครับขึ้นโครงก็เดี๋ยวเจอกันแล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ